สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมองหา หายไปเลย ไม่เคยหวนคืนมา หายไปนาน กับการเวลา สบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน เพราะเวลา ที่พาเราพบกัน แล้วเวลา ก็พาเราจากกัน จะโทรก็ไม่โทรมา ไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี
ดอกไม้จันทร์จากดวงใจเผาไปกับเปลวไฟไปถึงเพื่อนที่อยู่ไกลไปไปแล้วยังอยู่ไกลมีแต่ความรู้สึกดีๆที่อยู่ข้างในจำได้ไหมเราเคยสนุกสนานปาร์ตี้ยังเช้าไม่เคยต้องแคร์ใครเมายับจนถึงอีกวันแค่นั้นไม่เป็นไรเราคิดฝันจะก้าวไปไปถึงดาวที่สดใสไปด้วยกันแต่วันนี้ไม่มีกันและกันมันสลดใจภาพนั้นมันฝังลึกสุดใจมีแต่ความห่วงใยผูกพันจนลึกซึ้งจนคิดถึงไม่อยากจะ say goodbye ไม่มีคำพูดใดๆที่จะอธิบายอยากจะให้เวลานั้นหวนกลับมาโอ้ยมันน่าเสียดายอยากจะแชร์ความฝันที่เรานั้นได้ด้วยกันไอ้เพื่อนรักได้ยินไหมคำพูดของกูจงจำไว้จนเราพบกันใหม่บนฟ้าสวรรค์สุลาลัยแต่ในใจก็ยังมีคำถามอ้อ
สบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน เพราะเวลา ที่พาเราพบกัน แล้วเวลา ก็พาเราจากกัน จะโทรก็ไม่โทร มาไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี
Uh, yeah, uh, ทุกวันที่โลกมันหมุนไป ผมก็นั่งดูสมุนไพรนั่งนึกถึงวันวานเวลาบรรยากาศมัน real calm อยากจะย้อนเวลา go back in the time Say hello, have a drink, sit and talk with you pops ให้พ่อได้อุ้มหลาน I know you be proud. Tate got another toe, I know you be down. And Nana still good, I know you love your ลูกสาว And I can't believe เกือบจะห้าปี since you passed. Wow, time flies, same old guy. I'm still repping hard for team and Cha until the day that I die. ผมจะทำให้พ่อนะภูมิใจนะต่อไป ให้เขารู้ไปเลยว่าเรานะเป็นลูกของใคร I got you, the whole crew, they miss you too. They still talk about your barbecues. แค่อยากจะบอก that your son is good, living life how I should would call if I could and say
นานแล้วนะที่เราไม่ได้เจอกัน แต่ฉันนั้นรู้ว่าสักวันเราจะพบกันใหม่ ไม่ใช่ goodbye. Oh baby, don't cry, but I miss you so and I wanna know ว่าสบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน เพราะเวลา ที่พาเราพบกัน แล้วเวลา ก็พาเราจากกัน จะโทรก็ไม่โทรมา ไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมองหา หายไปเลย ไม่เคยหวนคืนมา หายไปนาน กับกาลเวลา สบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน เพราะเวลา ที่พาเราพบกัน แล้วเวลา ก็พาเราจากกัน
Life how I should recall if I couldn't say.
นานแล้วนะที่เราไม่ได้เจอ
ลงไปซื้อของที่
กัน
ตลาดสด
แต่ฉันนั้นรู้ว่าสักวันเราจะพบกัน
ไม่รู้ไอ้สามคนนั้น
ใหม่ ไม่ใช่ goodbye
ตอนนี้ผมอยู่ในร้านคาราโอเกะสาว
Oh baby don't cry but I miss you so and I wanna know ว่าสบายดีหรือเปล่า
ไม่มี โอ้ยหวานจังเลย
เพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน
ครับตอนนี้เราก็เข้าสู่เขต
เพราะเวลา
อำเภอเมืองบุรีรัมย์แล้วนะครับ
ที่พาเราพบกัน
อ๋อโอเค
แล้วเวลา ก็พาเราจากกัน จะโทรก็ไม่โทรมา
ปากซอยครับพี่
ไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า
ห้องร้อนจังวะ
ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี
เป็นอะไรครับหิวเหล้า
สุขครับ ไม่ได้ไปหาออเลย ติดงาน อ๋อ ยังรออีกรอ ขายดีไหมพี่ปีนี้
สบายดีหรือเปล่า
พ้องเสียงนะสัตว์ฟังด้วยพ้องเสียงคืออะไรมึงคิดก่อน
ขี้โกย
เออ
ไก่กา
ขี้หมา
หนึ่งอาณาลำลูกกา
หนึ่ง
ปัทมา
สอง หนึ่ง
อาตมา
สอง
แต่เมื่อ
หนึ่ง สอง
โย
ไปนะ หนึ่ง
อาจารย์
สอง
สุขา
อาจารย์ที่อะไร
อาจารย์อะไร
อาจารย์คืออะไรวะ
อะไรคืออาจารย์
ไม่มี
ไม่มีไม่มีความหมาย
ต้องมีความหมายนะ
แดก
อาจารย์
ไปนะไปนะไปนะ
ไม่ทันไอ้เหี้ย
มึงช้ามาก
ไปนะกูไป
แต่ที่เลย
กูไปแล้วไปนะ
ขาเนี่ย
โอ้ยมวนเดียว
สุ
สวัส
สุขาน่ะอยู่ในหัวกูเลยเมื่อกี้
เอาเหรอเกือบแล้ว
เกือบโดนแล้ว
ดีไม่เป็นไรกูมีนานา มีมีนานาอีกเออ
ไปนากูไปแล้วยังจะไปอีกที่อะไร
ตอบพี่หมาอาจารย์
อาจารย์
อาจารย์คุย
ดีนะมีคนทักไอ้เหี้ยปล่อยลอยไปแล้ว
ถ้าไม่มีคนนั่งกูโดนเลย
ตั้งยากจัง
โอ้ยไม่ยาก
โอ้ยไม่ยากหรอกมึงมึง
สีอะไรวะสี
สีซ้ายกินเปล่า
เออ
สีซ้ายกิน
โอ้ย
น่ะ
อีกรอบไหม
อืม
ฮะ
คนซ้ายกิน
ไม่ไม่เชื่อเนี่ย
นี่ของใคร
มีการไม่เชื่อ
สีซ้ายกิน
ฮะ
ขวดมา
เฮ้ย
ไม่
อ้าว ไอ้เป้ทำไมมึงหักเหลี่ยมเพื่อนขนาดนั้น
มันมันตั้งอยู่อย่างนี้ไงกู
กูว่า
จะรู้ของกูยังไม่หมดไง
บักเป้กับบักพีน่ากลัวบอก
ให้
ไม่ของกูยังไม่หมดกูก็เลยถามว่าของใคร
มันไม่เหมือนกูกับโตนะไม่พูดเยอะ
ยกครับ
ไอ้ชนแก้วกันไหมโอ้ยไอ้เคียนี่แดกหมดก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเลขหกก่อนรอเลขหก
สัตว์เอ้ย
เลย
ถ้ากูหมดกูจะไม่ถาม
ตามมึงไอ้เจ๊